ทีนี้เรามาดูราคาทองคำและกราฟทองคำนะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะไปสัมภาษณ์คุณพวรรณจาก YLG นะฮะว่าเป็นอย่างไรอ๋อตอนนี้คุณพวรรณนววัฒนทรัพย์นะครับ รองประธาน YLG พร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณพวรรณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณเทียและคุณบุรกิจค่ะ
อ๋อครับก็วันนี้ทองคำเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มันเป็นช่วง sideway นะคะ ถ้านักลงทุนลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้นักลงทุนลงทุนตอนย่อ แล้วก็มาขายที่ตอนตอนเอ่อรับฝ่ายรับเอ่อฝั่งต้านนะนะคะ วันนี้แนวรับมันอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ จะเห็นว่าวันนี้แคบนิดนึง แต่โอกาสที่ทองคำจะย่ออีกสักวันสองวันแล้ว
อืม
rebound ขึ้นมี เพราะว่าวันเอ่อวันพุธเช้าก็จะเป็นเย็น คือถ้าเป็นอเมริกาเนี่ยจะเป็นอังคารเย็น แต่เอ่อของเอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยจะมีการเอ่อประชุมกัน
ประชุม อืมครับ
ประมาณสักตีสี่ตีห้าก็จะเท่ากับเช้าของเราจะมีการประกาศมานะคะ
อืม
อาจจะมีนโยบายการทางทางการเงิน ถ้าเป็นเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเราก็เชื่อว่าคงจะคงอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำอยู่แล้ว คงไม่ได้มีนัยยะกับตัวทองเท่าไหร่ แต่ถ้ามีการ plan บอกมาเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ คิว อี สาม อันนี้อาจจะมีตัวเป็นตัวที่จะส่งผลให้ทองคำมีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นมา
อืมสูงขึ้นได้นะฮะ
ค่ะ อาทิตย์นี้มีตัวเลขค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โอ้ใช่ครับ
วันพุธก็จะมีของเอ่อ อี ซี บี ที่มีการประชุม วันพฤหัสเนี่ยจะมีของเอ่อ
กลุ่มจียี่สิบ
จียี่สิบ
ด้วยฮะ
ต่อด้วยวันศุกร์
ครับ
แล้ววันศุกร์ final เนี่ยมันจะมีเอ่อ non farm payroll ซึ่งตัวเนี้ยจะค่อนข้างมีผลกับทองคำคือจริงๆแล้วอาทิตย์นี้มีประชุมเยอะมาก
อืม
แต่สี่ตัวนี้เป็นตัวหลักที่อยากจะให้นักลงทุนเนี่ยจับตามอง
ใช่ครับนะฮะก็เรียกว่า
ค่ะ
มีตัวเลขต่างๆแล้วก็มี Non-Farm Payroll ในวันศุกร์ที่สี่
ใช่ค่ะ
พฤศจิกายนนะฮะ
แต่โอกาสเราก็มองว่าถึงย่อยังไงก็คงลงไม่ลึก โอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นมันค่อนข้างจะมีสูงมาก เพราะว่าเอ่อทั้งซีกยุโรปถึงจะมีการประชุมเอ่อ
ครับ
final ไปเรียบร้อยแล้วก็จริง
ครับ
แต่ก็มันก็ไม่ได้บ่งถึงว่าจะมีการแก้ปัญหาให้อย่างกรีกเนี่ยที่ถูก haircut ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
ก็ต้องกลับไปคิดว่าเจ้าหนี้ที่เคยถูก haircut ไปเนี่ยจะอยู่ได้ไหมแล้วก็รายต่อไปที่จะมาซื้อบอนด์เนี่ยจะมีคนกล้าเข้ามาไหม
อืม
อันนั้นก็จะเป็นปัจจัยตัวต่อไป หรือว่าแม้กระทั่งการขยาย ทุนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยขยายเพิ่มมาแล้วเนี่ยแล้วถ้าไม่มีการจัดการกับหนี้ที่มีอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง หรือฝรั่งเศสที่กำลังจะมีถูก downgrade เพราะว่าก็มีปัญหาเรื่องหนี้เยอะเยอะอยู่เหมือนกัน
โอ้ครับ
แล้วฝรั่งเศสก็จะมีการมีนโยบายรัดเข็มขัดปีหน้าว่าจะใช้เงินน้อยลงประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านยูโร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมองเห็นว่า
อืม
ไฟที่เป็นเป็นเป็นลบกับกับเศรษฐกิจแล้วก็เป็นบวกกับทองคำมีค่อนข้างเยอะถึงจะเป็นการย่อเราเชื่อว่าเป็นแค่แค่การปรับฐานเท่านั้นเองค่ะ
อืม โอ้ครับแหมชัดเจนนะฮะแล้วก็วันนี้ทองแท่งในไทยอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับคุณพวรรณครับ
ค่ะ ถ้าถ้าเป็นเก้าหกห้าเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สองหมื่นสองหมื่นห้าพันกับสองสองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยนะคะ
อืมครับ
ค่ะก็ทรงๆอยู่แถวนี้ถึงวันนี้เนี่ยเอ่อสปอตจะต่ำกว่าเมื่อวันเมื่อวานนี้หรือวันศุกร์ที่ผ่านมาแต่ด้วยความที่วันนี้บาทอ่อนขึ้นมาหน่อยก็ช่วยให้ทองราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นได้อะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับเพราะว่าเงินบาทวันนี้อ่อนมาอยู่ที่สามสิบบาทแปดสิบสตางค์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อวานอยู่ที่
อ่า
สามสิบจุดห้า กว่าเพราะฉะนั้นขึ้นมาเกือบยี่สิบสตางค์อันนี้ก็เป็นอานิสงส์ตัวหนึ่งที่ช่วย
อ่า
ช่วยให้ทองคำปรับตัวขึ้นมาค่ะ
ครับเงินบาทยิ่งอ่อนราคาทองก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะนักลงทุนก็มีโอกาสที่จะขายได้ได้ราคาที่สูงขึ้นนะคะ
อืมนะครับเอาละครับก็คุณพวรรณจะมีข้อแนะนำนักลงทุนช่วงนี้ถ้าเขาอ่อนตัวลงมาน่าซื้อเก็บไว้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ก็น่าเก็บนะคะตรงแถว พันเจ็ดร้อย ถ้วนถ้วน พันเจ็ด พันเจ็ดร้อยห้า หรือแม้กระทั่งถ้าหย่อนลงไปเต็มที่อยู่ พันหกร้อยแปดสิบ ทุกจุดตรงระหว่าง พันเจ็ดร้อย เอ่อ พันหกร้อยแปดสิบ จนถึง พันเจ็ดร้อยห้า เป็นจุดที่น่าเข้าสะสมค่ะ
อืมนะครับแหมเป็นข้อแนะนำที่จะทำเงินให้กับท่านทั้งหลายได้ไม่ยากนะครับติดตามรับฟัง YLG คุณพวรรณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันอังคารวันพฤหัสนะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าเพื่อนผมหลายคนก็
ค่ะ
ทำกำไรไปได้ หลายหมื่นบาทนะฮะจากคำแนะนำของคุณพวรรณ
อ๋อฟังแล้วน่ายินดีอย่างที่ดิฉันบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแนวต้านสำคัญอยู่
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ครับผม
พันเจ็ดร้อยห้าสิบ อาทิตย์นี้ดิฉันก็ยังแนะนำว่าถ้าแถว พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึงให้ขายเพราะว่าแถวนั้นก็เป็นแนวต้านสำคัญอาจจะต้องใช้เวลาอีกอีกอีกสักพักหนึ่งกว่าจะผ่านแนวต้านอันนี้ไปได้
ใช่ครับแล้วเขาก็ขายตรงประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นั่นแหละครับตอนนี้กำลังรอจะมาซื้อใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณพวรรณอย่างมากนะครับ